สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมาเปรียบเทียบนะครับกับลำโพงนะครับตัวข้างบนนะครับกับ edifier G หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ นะครับกับตัวข้างล่างนะครับกับตัว hy หนึ่งศูนย์เก้า นะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับอย่างแรกนะครับหลายคนจะบอกถามก่อนเลยพี่อันสิ่งที่สำคัญมากนะครับเวลาเลือกซื้อของคือราคานะจ๊ะราคาตัวข้างบนนะครับที่เป็นคู่นี้นะครับราคาอยู่พันกลางๆนะครับประมาณสักพันห้าพันหกนี่แหละส่วนตัวข้างล่างนะครับ ก็ราคาจะอยู่ที่ ประมาณสี่ร้อยกว่าๆเกือบห้าร้อยนะครับพูดง่ายๆนะครับไอ้ตัวข้างบนเนี่ยครับไอ้ที่เป็นคู่อย่างนี้นะครับ ซื้อตัวดอกข้างล่างได้ สามเครื่องนะครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างอ่าคราวนี้นะครับอย่างที่สองครับในเรื่องของกำลังวัตต์นะครับตัวข้างบนนะจ๊ะคู่ข้างบนนี้กำลังวัตต์อยู่สิบวัตต์นะครับแต่ตัวข้างล่างนะครับกำลังวัตต์ยี่สิบวัตต์นะครับเห็นไหมครับเอ้ยตัวข้างล่างเนี่ยยี่สิบวัตต์แต่นะครับในเรื่องของการใช้แบตเตอรี่นะครับตัวนี้นะครับจะใช้แบตเตอรี่นะครับจากนะครับ นี่ครับ ไฟนะครับหรือนะครับเป็น ยู เอส บี นะครับคุณไปก็เชื่อมต่อกับ พวกโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับมันจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ก็เสียบเข้าไปตรงนั้นนะครับมันก็สามารถนะครับใช้ไฟนะครับได้นะครับจากแหล่งนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟบ้านนะครับหรือจาก คอมพิวเตอร์นะครับสามารถใช้ได้แต่ตัวข้างล่างนะครับมีแบตเตอรี่ในตัวนะจ๊ะดังนั้นก็ไม่ต้องนะครับและก็สิ่งที่มันเหมือนกันอย่างหนึ่งครับคือนี่จ้ามีไฟ แอล จี บี นะครับสลับไปสลับกันมาได้นะครับและอย่างหนึ่งที่เหมือนกันคือบลูทูธแบบ ห้าจุดสาม นะครับซึ่งเฮ้ยมันจะเป็นบลูทูธที่ดีมากนะครับซึ่งทั้งสองตัวนี้ก็จะไม่มีการหลุดนะครับจากที่ด้านเคยลองมาและคราวนี้ สิ่งที่มันมีมากกว่าอีกตัวนะครับข้างบนจะมีแต่ข้างล่างไม่มีคือตรงนี้ครับเปลี่ยนโหมดได้
Game mode.
อ่าเห็นไหม game mode
Movie mode.
เห็นไหม movie นะครับก็ดูดูหนังนะครับ
Music mode.
แล้วก็ music mode นะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับก็จะให้ลองฟังดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ขอบอกกันนะครับว่าเฮ้ยมันทำได้ดีทั้งสองตัวเลยนะครับอ่ะก็สลับด้านนะครับไอ้ด้านที่ตรงนี้มันอยู่ฝั่งขวานะครับโอเคครับเดี๋ยวจะให้ลองฟังนะครับกับสองเพลงนะครับผมซึ่งเฮ้ยถือว่าทำได้ดีมากอ่ะเริ่มจาก Edifier ก่อนนะครับ
แด่คนที่ฉันเคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิตฉันพลัดฉันลง ไม่มีชิ้นดี เธอทำให้ฉันหัวเราะ เธอทำให้ฉันร้องไห้ เธอทำชีวิตที่มีความหมาย ฉันตายทั้งเป็น ฉันมันไม่ดีตรงไหน โง่เกินไปหรือเปล่า แผลที่เธอทำมันลึกมันร้าว มันเข้าไปฝังใจ ฉันมันไม่ดีตรงไหน จะบ้าจะตายเพราะเธอ
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้ครับจะให้มาฟังนะครับกับตัวนี้นะจ๊ะ นี่ hy หนึ่งศูนย์เก้า
Power on.
นะครับ อ่าเห็นไหมครับก็จะ
Bluetooth mode.
อ่าปิดนี้ก่อนนะครับปึ๊บพอปิดนี้ปุ๊บนะครับนี่จ้ามันก็จะเชื่อมนะครับโอเคครับเพราะตรงนี้ค่อนข้างจะหาง่ายนะครับเดี๋ยวปิดนี้ก่อนครับ
Bluetooth disconnected.
อ่าบลูทูธคนนี้ connect นะครับแล้วก็คราวนี้เดี๋ยวจะมาเชื่อมกับของตัวข้างหลังนะครับตัวข้างหลังเนี่ยนี่จ้าเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนไฟได้นะครับก็จะมีหลายแบบนะครับปึ๊บนี่เห็นไหมครับก็จะมีหลายโหมดนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ก็เดี๋ยวระหว่างที่พี่อันเปิดเพลงพี่ก็จะลองเปลี่ยนให้ดูนะครับว่ามันจะมีกี่เฉดสีครับมันจะมีหกเฉดสีนะครับก็แล้วแต่จะชอบนะครับเนี่ยแล้วเขาดูนะครับพอพี่อันมาเชื่อมนะครับปึ๊บนี่จ้า เอชวาย
Bluetooth connected.
หนึ่งศูนย์แปด นะครับมาเดี๋ยวมาลองฟังกันเลยนะครับกับเพลงเพลงเดิมนะครับพี่จะตั้งความดังไว้เท่าเดิมนะโอเคครับหนึ่งสองสามไปเลย
แด่คนที่ฉันเคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิตฉันพลัดฉันลง ไม่มีชิ้นดี เธอทำให้ฉันหัวเราะ เธอทำให้ฉันร้องไห้ เธอทำชีวิตที่มีความหมายฉันตายทั้งเป็น ฉันมันไม่ดีตรงไหน โง่เกินไปหรือเปล่า แผลที่เธอทำมันลึกมันร้าว มันเข้าไปฝังใจ ฉันมันไม่ดีตรงไหน จะบ้าจะตายเพราะเธอ
อ่ะคราวนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้มาลองฟังอีกเพลงนะครับ คราวนี้จะเป็นเพลงที่มีจังหวะเยอะๆหน่อยนะครับ เบสมันจะเยอะนะครับกับเพลงเพลงนี้นะครับ
ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at
Uh, yeah. กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop ดนตรี from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆ ไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็น ไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตาย to the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็น ว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงพ่นแรปไว้ที่ลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราวงเคลียร์กันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่อ้อ
สระไอไม่มาลายมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอรอเรือมอมาการันทรัพย์สินเงินทองไม่มีมากกายกองอันนั้นมีเพียงตัวกับไม่ใจกับรามที่มันแสนอัศจรออันยอยักษ์แล้วตามด้วยการันกูจับปออากอก อาเขียนเรื่องราวสลัมทะลุชั้นฟ้าได้คอควายแล้วก็สระอำถึงเรียนไม่จบแต่แรปเป็นงานปรอาจออัพ
Run like a clockwork.
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้นะครับ ก็จะให้ฟังนะครับกลับมาฟังนะครับของ edifier จี หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ ก็ให้ลองฟังนะครับในเรื่องของเสียงเบสนะครับ อืม เห็นไหมครับ
U S B input.
เวลาเปิดขึ้นมานะครับมันจะเสียงปูมนะครับ แล้วก็จะให้เลือกนะครับเป็น ยู เอส บี นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่เลือก ยู เอส บี นะครับ เราก็สามารถเป็นโหมดบลูทูธได้นะครับ
Line input.
เห็นไหม Line Bluetooth
Bluetooth input.
อ่า Bluetooth Input โอเคครับ เดี๋ยวจะให้มาฟังเพลงเพลงเดิมเลยนะครับ
Bluetooth connected.
โอเค เห็นไหมเชื่อมไม่ยากนะจ๊ะ
ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at
Uh, yeah. กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the three from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆ ไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตาย to the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็น ว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงพ่นแรปไว้ที่ลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราว่ากลิ่นกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่อ่ะ
สระไอไม่มาลายมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอรอเรือมอมาการันทรัพย์สินเงินทองไม่มีมากกายกองอันนั้นมีเพียงตัวกับไม่ใจกับรามที่มันแสนอัศจรอหันยอยักษ์แล้วตามด้วยการันกูจำปออากอกออาเขียนเรื่องราวสลัมทะลุชั้นฟ้าได้คอควายแล้วก็สระอำถึงเรียนไม่จบแต่แรปเป็นงานปรอาจออัพ
Run like a clock.
อ่ะ เห็นไหมครับว่าเฮ้ยเขาบอกกันนะครับว่าทำได้ค่อนข้างที่จะดีทั้งคู่นะครับ ก็คือนะครับเขาบอกกันนะครับว่าไอ้สองตัวนี้นะครับ เสียงมันมาพอกันเลยนะครับพูดตรงๆนะครับ ก็แต่ว่านะครับสิ่งที่ตัวนี้มันจะเหนือกว่านะครับในเรื่องราคาที่มันแพงมากกว่าคือนะครับ มันจะทำแบบระบบสเตอริโอได้นะครับ คือว่าถ้าเกิดเราแยกซ้ายขวานะครับ มันจะแบบแบบสเตอริโอแยกเสียงจากด้านซ้ายด้านขวามาได้นะครับ ก็มันจะทำให้มีมิติเสียงที่ดีกว่านะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือนะครับของตัวนี้นะครับ มันก็จะมีความเบสออกหนักมากกว่ากันนิดนึงนะครับ รวมถึงนะครับสามารถเปลี่ยนโหมดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Music Mode นะครับ Movie Mode นะครับ แล้วก็อะไรนะแป๊บหนึ่ง <laughs> สามอันนี่จ้า มันก็จะมีนะครับ
Game mode.
Game mode เออ game mode music mode movie mode ครับ เลือกได้ อันนี้เลือกไม่ได้นะครับ ของก็ตามราคานะครับ แต่ว่าเฮ้ยด้วยเทคโนโลยีนะครับ เฮ้ยไม่ได้ด้อยกว่ากันมากนะครับ คือถ้าเกิดคุณนะครับไม่ซีเรียสเรื่องอะไร ระบบการแยกที่เป็นสเตอริโอซ้ายขวานะครับ คุณก็มาใช้ตัวนี้ได้ เพราะเฮ้ยเสียงมาก็ค่อนข้างที่จะพอๆกันเลยครับ <laughs> ในใน rate ราคาที่ต่างกัน สาม เท่านะครับอ่าแล้วก็เรื่องการเชื่อมต่อนะครับสองตัวนี้ตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อได้แบบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็บลูทูธตัวนี้นะครับได้บลูทูธเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้เหมือนกัน คราวนี้นะครับ ยู เอส บี นะครับจะใส่เป็นแบบพวก ยู เอส บี นะครับที่เป็นไฟล์เพลงอ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะครับที่เป็นเนี่ยของ เอส ดี card ใส่ได้นะครับ โอเคครับ นี่คือความแตกต่างกันของทั้ง สอง ตัวนี้นะครับผมถ้าจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงนี้นะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าครับผม